วันนี้เรามีคิวปั่นนาตม นะครับแล้วเราจะหว่านตมการหว่านตมนี่ก็คือ เราต้องปั่นให้เนียนกิ๊กซะก่อนแล้วค่อยหว่านเมล็ดข้าว ข้างบน บนตม บนตมที่ปั่นนะครับ อัตราการงอก ก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่า นาตมเนี่ย ข้าวจะงอกเร็วกว่าสามวัน นะครับสามวันข้าวก็งอกแล้วครับ แต่ถ้าเป็น นา ดินหว่านกลบ ต้องใช้ระยะเวลา เจ็ดถึงแปด วันนะครับ ก็จะช้ากว่าหน่อยนึง เพราะว่าเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในเรื่องของการโผล่มุดออกจากขี้โคลนขึ้นมาข้างบน นาน แต่ถ้าเราหว่านตมเนี่ยอุณหภูมิข้างบนแดดโดนแดดโดนอะไรต่างๆ กับความชื้นที่มีเนี่ย จะเข้าสู่เมล็ดได้เร็วกว่า นะครับ เข้าสู่เมล็ดได้เร็วกว่า ความร้อนแดดและอะไรต่างๆก็จะทำให้การงอกเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น นาตม ถ้าคนที่ทำเป็นนะครับก็จะเลือกใช้วิธีทำนาตม นะครับแต่การทำนาตมนี่จะควบคุมบริหารจัดการน้ำนะครับคือให้น้ำ เวลาครบสามวันนี่น้ำจะต้องแห้งสนิทนะครับหมายความว่า ต้องปล่อยน้ำออกได้มีที่ระบายน้ำนะครับ นะครับข้าวก็จะงอกอย่างสวยงามและพร้อมเพรียงนะครับ แต่ถ้าน้ำขัง สามวันเกิน <laughs> ก็เตรียมสวัสดีครับทั้งแปลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ต้องต้องเลือกให้เป็นนะครับต้องเลือกวิธีทำให้เป็น นี่ก็ใกล้จะปิดมุมแล้วก็เตรียม เก็บ หัวงาน นะครับเพราะว่าปั่นอีกรอบหนึ่งนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าที่คนหว่าน โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไป หว่านตรงนี้ให้แกก่อนแกจะได้ปั่นได้สนิท โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ